ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ออกไอ้สัส สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมโยอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ว่างเหมือนเดิมตอนนี้เราจะมาขัดล้อกันนะนี่ให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆเร็วอ่ะ เป็นล้ออันเก่าที่ผมเคยใส่รถผมอยู่นะล้อสีทองนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วเปลี่ยนเป็นใส่แม็กแล้วสั่งแม็กมานะยังไม่ได้ทำคลิปเลยนี่ สนิมก็จะขึ้นทั้งวงเลยนะครับเนื่องจากมันอยู่หอแล้วก็ ไม่ได้ใช้อะไรล้างดีๆอ่ะสนิมมันก็จะขึ้นเงี้ยไม่รู้ว่าจะขัดออกวะแต่เดี๋ยวเรามาขัดกัน นะครับล้อของโยโกนะตอนนั้นตอนซื้อมาตอนม สี่ อุ้ยตอนนั้นแพงตอนนั้นพันสามตอนนี้ก็พันสามเท่าเดิมแหละ นะ นี่ นี่ข้างหลังหรือข้างหน้าวะนี่ข้างหลังเนาะ นี่ อันนี้ดุมเดิมติดรถเลยนะแต่แค่ไปขึ้นเป็นล้อทองมา ล้อจะเคอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราเอาล้อเนี่ย ใส่ลงไป เอาล้อหลังก่อน เราก็ตักน้ำ เอ้ยลืมพูดถึงอุปกรณ์นี่ เราจะใช้กันจะมีวันนี้มีโซแนก ป่องละร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด แปรงสีฟัน แล้วก็ ผงซักฟอก แล้วก็น้ำยาล้างจาน ไป ลุย ลุยเลย โอ้ยโอ้ยบานบานบานมาก สาดมั้งวะ ไง ดูเออเดี๋ยวเราขัดไอ้เกาๆมันออกไปก่อน ไม่ออกแน่นอนกูดูแล้วเนี่ย เริ่มจากเราเริ่มจากแฟ้มก่อนนะ เพื่อความมั่นใจ แฟบไหลลงมาสองช้อน อืม นี่แฟบ โรยไป ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ออกไอ้สัส วันนี้กูเมื่อยนะเอาจริงมันเมื่อยเหมือนกันนะ ตากล้องก็เมื่อยเหมือนกันแหละโอ้ย จะร่วงไหม ไม่ร่วงหรอก ฮะ เฮ้ยออกออกออกอยู่นี่ดูดูไปดู เห็นนะ เฮ้ยออกทำเป็นเล่นไปแฟบอันนี้แฟบธรรมดาเลย ออกจริงออกจริงนี่ จากเมื่อกี้ดำๆนะดำเหมือนเดิม เราเล่นออกออกแฟบออกนะแต่ออกช้านะครับ นี่ ขัดดุมก่อนขัดดุม ดูนะ จากดุมเคอะๆนะดูไว้เนี่ยดูใช้แปรงสีฟันนะแปรงสีฟันนี้ผ่านจากการใช้งานจริงจากปากมาด้วยนะ ก็ฟันเหลืองๆเนี่ย <laughs> ไม่ได้ขาวนะไอ้สัตว์ เราขัดให้ดูก่อนนะว่าแฟบเนี่ยใช้แฟบอย่างเดียวออกไหม จริงๆถ้าสนิมมันสนิมไม่หนามากมันก็ออกแต่สนิมมันหนาไงมันเลยได้ประมาณเนี้ย ดูดิ นี่มาดูมาดูใกล้ๆกล้อง เห็นนะ แต่จริงๆอะถ้าสภาพเนี้ยอย่างที่ตากล้องเคยแนะนำกูอะตากล้องบอกว่ายังไงนะขึ้นซี่ใหม่เดี๋ยวพี่ <laughs> ไม่ต้องไปขัดหรอกใช่ไหม เหี้ยดูขัดไปไงก็ไม่ออกนะ แต่ผมพิสูจน์แล้วว่าเออถ้าขัดนานๆนะมันออกเหมือนกันเนาะ ต้องใช้เวลาต่อไปเรามาเริ่มกันที่โซนักฉีดเพิ่มเข้าไปเพื่อความมั่นใจ ปึ๊บ แค่กลิ่นอะแค่กลิ่นก็แดกขาดแล้วอะครับจริงเหม็นชิบหายเลย กูว่าโซแนกดีกว่า แต่อยากให้เข้าตานะครับไม่ดีเลย โซแนกโซแนกออก โซแนกออกออกไวกว่า แต่ซี่มันสนิมมันขึ้นเยอะจ้านะน้องๆเพื่อนๆเชื่อแต่ล้อยังดีอยู่อ่ะจริงๆนะ โอ้ยเหี้ยสภาพไม่น่าขัดออกแล้วดูแล้วขัดน่าจะนานว่ะจริง วันนี้ ถ้าขัดมันออกยากเราก็มาขัด โอ้โหอะไรเนี่ย ดูสภาพการใช้งานบุกบัดสาบันเหลือเกิน โอ้ย ออกยากจริง อุ้ยดุมแตกวะเนี่ย
แต่สีดุมยังดีเลยนะพี่
เออสีดุมยังดีอยู่เลย ซื้อปะล่ะ ขายต่อไปตากล้องล้อเล่นล้อเล่น อืม เอ้ยถ้าถามว่าแช่ไว้ออกไหมออกนะนี่มาดูดิ นี่ เห็นนะ เชี่ยโซแนกแม่งสุดไหววัยรุ่น มันเขียนไว้ว่า มันเขียนไว้ว่ากัดสนิมป้องกันสนิม งั้นเราต้องใช้ไม้แข็งกับมันนะนี่ โอ้ยเชี่ยเชี่ย อุปกรณ์ไม่ได้พร้อมกับเขาเลยดู ออกอะเพื่อนๆว่าออกอะ คลิปนี้มันจะนานหน่อยนะนานอะ ประมาณสี่ชั่วโมงอะตากล้องถือเมื่อยกันไปเลย แต่ดูมันยูแรงดูใหม่จริงๆเนาะฟิล์มนะ
จริง
คนขับรถมันดูแลรักษาดีไงมันจะประมาณเนี้ย อู้สู้ๆมันกัดมือกันนะ ได้ประมาณเนี้ยนะ ไงแจ๋วไหม แล้วผมไม่ทำคลิปแบบ TikTok นะไอ้พวกที่ไปโยนล้อแล้วไปเก็บอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนๆอย่าไปทำกันนะไม่เฟี้ยวเลย อีกเอมีมีอีกประเภทหนึ่งโยนท่อใช่ไหมแล้วมันก็ไปเก็บแบบนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะมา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  อืม นี่น้ำยาอะไรยังอยู่ไม่ใช่น้ำยาเขาเรียกอะไรจาระบีเหรอ ใช่ป่าวะ ใช่นะ
เอาแล้วลูกปืนไปไหนหมดแล้วพี่
ฮะ
ลูกปืนอะไรเงี้ย
เอาไปใส่คันนู้นหมดแล้วไง เอ้ยเอาไปใส่ล้อแม็กไม่ใช่ไปใส่คันนู้น กูดูแล้วเนี่ยกูต้องขึ้นซี่ใหม่ว่ะ <laughs> กูขัดก็ไม่ออก โอเค จากการพิสูจน์สามอันนี้แล้วเนี่ย ตากล้องวันหน่อยหยิบให้พี่ดี อ่า แจ๋วเลยขอบคุณมาก อ่าสุดท้ายละ
อะไรพี่
น้ำยาล้างจาน นะ ก็คือขัดได้เว้ยแต่มันต้องใช้เวลาพอสมควรอ่ะอืม ก็ คลิปตอนนี้กี่นาทีแล้วตากล้อง
เจ็ดพี่
ฮะ
เจ็ด
โอเคเดี๋ยวสิบนาที ก็เดี๋ยวพอครบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดไปเลยตอนที่มันเสร็จแล้วนะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นไงว่ามันจะเฟี้ยวออกมาไหมหรือว่ามันจะไม่เฟี้ยวเหมือนเดิม โอเคอะ ไปนะว่าเจ็ดนาทีแหละ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วดีกว่าไป กดหยุดได้เลย ก็หลังจากที่เราขัดกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะครับก็ น้องเนี่ยด้วยความที่ฉลาดของผมเนี่ยไปใช้อะไรนะ นี่นะครับ อันเนี้ยห้ามใช้เข้าใจไหมไม่ออกนี่สกอตไบรท์นะฮะดูดูกล้องนะ เป็นไง วิ่งนะครับแต่คำแนะนำนะครับก็คือที่ออกง่ายที่สุดก็จะเป็นหนุนแฟบหนุนกล้องไปดูแฟบ ใช้คู่กับสกอตไบรท์นะครับแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือมึงไม่ต้องลงน้ำแล้วมึงใช้โซแนกอะฉีดทิ้งไว้ก่อนนะ โซแนกฉีดทิ้งไว้ก่อนเลยไม่ต้องไปลงน้ำนะครับแล้วก็ขัดมันออก แต่ก็ถ้าสนิมมันกัดเยอะๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสนิมมันกินเข้าไปเยอะๆแบบเนี้ย ตากล้องพูดดิแนะนำให้ทำอะไร
ขึ้นซี่ใหม่เถอะครับ
เออนั่นแหละอย่างที่ตากล้องบอกนะถ้าซี่มันกล่องละร้อยสองกล่องสองร้อยค่าขึ้นอีกสักห้าร้อยเนี่ย ขึ้นเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเดี๋ยวเรามาขัดต่อยนิดนึงเนาะเผื่อมันจะออกมา
รวมรวมขึ้นสี่ร้อยพี่
ลงขึ้นสี่ร้อยด้วย ค่าขึ้นสองร้อยเองอ่ะเออขึ้นเถอะ นะฮะใครว่างๆก็มาขึ้นซี่ที่ช่างเฟิร์สได้นะครับ ฮะโฆษณาในตัวด้วย
พี่เปิด พี่เปิดไม่ได้ขึ้น
อ้าวพี่เฟิร์สไม่ได้ขึ้นแล้วนะไม่เป็นไร ที่ไหนขึ้นก็ไปขึ้นนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน นี่อยากให้ดูจริงว่ามันออกเนี่ยดูดู ยังไงขาวเนี่ยอันนี้ก่อนขัดไปดูฝั่งนู้นดู นี่ฝั่งนี้ไม่ได้ขัดมันจะประมาณนี้นะ แต่ถ้าขัดแล้วนี่เป็นไง เป็นไง คือมันก็ใสขึ้นแหละแต่ถ้าสำหรับคนมีเวลาว่างจริงๆอ่ะแบบผมอ่ะถ้าไม่มีเวลาว่างมันก็มันก็จะขี้เกียจแต่ซึ่งตอนนี้ผมก็ขี้เกียจแล้วนะ ซึ่งผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะขึ้นซี่ใหม่ <laughs> นะก็ก็ดีเหมือนกันแต่ถามว่ามันออกไหมก็ออกนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาสรุปกันเลย นะฟุกหยิบร้อยพี่ติดล้อตรงนี้ อุ้ย อ่าล้อสองล้อมา นี่ ยังไง ต่างกันไหมตากล้องเห็นชัดอะ ล้อฝั่งนี้คือล้อที่ขัดแล้วอันนี้คือล้อที่ยังไม่ได้ขัด ล้อที่ขัดแล้วก็จะสะอาดอย่างนี้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้แค่นี้นะครับแต่ผมว่าถ้าแช่ทิ้งไว้สักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมันน่าจะใสกว่านี้ส่วนอันเนี้ย คือล้อที่ยังไม่ได้ขัดนะครับก็สนิมก็จะหนาประมาณนี้เลยเพราะขัด พอขัดแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยตากล้องอ่ะ แจกปะไม่แจกล้อทองโยโกไม่แจกหรอก ไม่มีตังค์ ยังไง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับม้าที่ว่าเร็วก็แพ้ลาครับผมสวัสดีครับ